สวัสดีจ้า ฮัลโหล ฮัลโหล Good morning. Where is it? Skychan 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 come. เช้าแล้วเช้าแล้วใครหิวจ้า ใครหิวคนนั้นมาก่อนเลยโอ้ยใครมาเรียกแม่แต่เช้าเลยลูกเอาใครมากัดขาหมีใครคะนี่หาอาหารให้ก่อนนะคะ กินอะไรดีวันนี้ เอาใครมาอยู่ที่ขามามีคะใครมาอยู่ที่ขามามีคะใครจ๊ะมามีแกะให้มาพิงกี้พิงกี้ลูเซ่ลูเซ่พิงกี้กินมาหลังตู้เย็นอีกแล้วนะจ๊ะนะจ๊ะใครไปปลุกแม่แต่เช้าเลยใครที่เกิดนะ <coughs> พิงกี้ก็โอ้ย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 นี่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 ก็ไปปลุกแต่เช้าเลย เปิดประตูเข้าไปห้องแม่ได้เหมือนเดิมนะ Wo ist พี่ใหญ่ไปไหนครับ Wo ist der Tisch? ชิโร่ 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 Hallo, hallo. Wo bist du? ร่วงเลย ร่วงเลย อร่อยไหมคะลูก อิ่มไหม อิ่มไหม Guys, that's genug. Guys, Willst du noch mehr? Ah, ess mal, ne? Ist genug, ja? ข้างนอกลมเย็นไหม อิ่มกันหรือเปล่าคะ อิ่มกันหรือยังคะ พิงกี้ Hallo Süße. Es schmeckt? Pinky? Schmeckt gut? ฮะ โอ้ย อยู่บนที่สูงอีกแล้วนะ โอเค คนอ้วนกินเยอะ คนอ้วนกินเยอะ คนอ้วนไม่อิ่ม ไม่อิ่ม คนอ้วนไม่อิ่ม ไม่อิ่ม จะกบทำไมล่ะลูก กบทำไมจ๊ะ กบอาหารเหรอ ทำอะไร <laughs> โอ้ กบไว้กินอีกเหรอ มันเหลือติดจานนะ ฮะ โอ้ กบอาหารค่ะคุณผู้ชม กบอาหารค่ะคุณผู้ชม ไปแล้ว เน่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  พี่ใหญ่ครับ จีโร่ จีโร่ไปไหนมาเนี่ย ไปไหนมาครับลูก โอ้ พี่ใหญ่ไปไหนมา พี่ใหญ่ไปไหนมา เปียกฝนไหมลูก ฮะ ฮะ กินกุ้งไหม กินกุ้งไหม โอ้ย คนชอบกินกุ้ง แล้วไปนอนลูก อิ่มแล้วไปนอนลูก อิ่มแล้วไปนอนครับนะ ที่นอนปูให้แล้ว ไปนอนนะครับ ไปนอนนะ ไปนอนนะครับ ไปนอนเร็ว